สำนักงานคลังจังหวัดกำแพงเพชร ขอประชาสัมพันธ์ข่าวสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ เนื่องจากรัฐบาลได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมา นั่นก็คือ โครงการเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยเพิ่มวงเงินให้อีก แปดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งมาตรการนี้ได้รับอนุมัติเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เป้าหมายหลักต้องการช่วยลดภาระค่าครองชีพในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวลง ซึ่งโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นโครงการที่รัฐช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น จากร้านค้าธงฟ้าและร้านค้าอื่น ๆ ที่เข้าร่วม ซึ่งเงินที่ได้รับเพิ่มมา แปดร้อยห้าสิบ บาท จะถูกเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการโดยตรง ไว้ใช้จ่ายตามเดิมค่ะ ใครบ้างที่จะได้รับสิทธิ์นี้ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า สอง ต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังคงใช้งานอยู่ สาม ต้องถือบัตรณวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แล้วจะได้รับเงินเท่าไหร่ ท่านจะมีวงเงินเดิมในบัตร สามร้อย บาท และจะได้รับเงินเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สอง เดือน นั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด รวมเป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน เงื่อนไขสำคัญที่ผู้มีสิทธิ์ต้องรู้ หนึ่ง วงเงินต่อเดือนไม่สามารถสะสมไปในเดือนถัดไปได้ พูดง่ายๆก็คือ เงินที่ใช้ไม่หมดภายในเดือนพฤศจิกายน จะถูกตัดทิ้ง ไม่ได้ทบไปในเดือนธันวาคม เป็นแบบใช้หมดเดือนต่อเดือน สอง ไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้ เงินจะถูกเติมเข้าไปในบัตรและใช้ในรูปแบบเดิม สาม เรื่องการรับสิทธิ์ซ้ำซ้อน หลักการคือ ถ้าได้รับเงินเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บาทในบัตรสวัสดิการนี้แล้ว จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆของรัฐบาล ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อีก เพื่อเป็นการกระจายความช่วยเหลือให้ทั่วถึง และนี่คือรายละเอียดที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการต้องทราบค่ะ